สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมวิธีการแก้ไขปัญหานะครับรถ เข็มไมล์ไม่ขึ้นนะครับ แล้วไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับ อาการแบบนี้นะครับ ไปดูว่ามันเกิดจากอะไรมาชมกันครับ เอ่อเป็นรถโตโยต้านะครับ วันนี้ สมาชิกของเรานะครับ อาการก็คือ ไฟเครื่องยนต์โชว์บ้างไม่โชว์บ้างนะครับนะอันนี้ไม่โชว์แล้ว ครับแล้วเราก็ลองอันนี้ผมปั่นล้อหลังดูครับ ครับ นะครับเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สามเกียร์สี่ นะครับเกียร์สาม เห็นไหมครับเข็มไมล์ไม่ขึ้นครับ เข็มไมล์ไม่ขึ้นนะครับ โอเค ครับ ครับวิธีการแก้ไขปัญหาก็มีด้วยกันหลายแบบนะครับนะก็ใช้แอปพลิเคชันจากสมาร์ทโฟนหรืออวันนี้ผมจะมาใช้ ในเครื่องวิเคราะห์ปัญหานะครับก็คือ G-Scan สาม นะครับซึ่งสามารถ ตรวจสอบได้ทั้งรถเก๋งรถบรรทุกนะครับแล้วก็รถกระบะทั่วไปนะครับ วิธีการนะครับในการเรียกเซ็นเซอร์นะครับก็คือ อ ถ้า นี่เราก็คือเราเสียบเข้าไปในช่อง โอ บี ดี นะช่องสื่อสารนะครับ นี่ครับที่เรารู้จักกันนะครับ ก็คือ โอ บี ดี ทู นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เปิดสวิตช์เกียร์ในตำแหน่ง on นะครับเราอยากรู้ว่าที่ เซ็นเซอร์ที่มันโชว์ขึ้นนะครับ หรือที่เข็มไมล์ไม่ขึ้นมันเกิดจากอะไรนะครับอันนี้ มันโชว์คนขับบอกว่ามันขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะครับ มันโชว์บ้างไม่โชว์บ้างนะครับ ผมก็เลย ลองเรียกข้อมูลขึ้นมาดูก่อนนะครับว่ามันเกิดจากอะไร นี่กำลังเชื่อมต่ออยู่นะครับ เลือกเองนะครับ เลือกเองนะครับให้มาที่อันนี้เขาถามว่าเป็นญี่ปุ่นหรือ National ให้เลือก National นะครับ ปลั๊กรุ่นนี้เป็นแบบสิบหกพินนะครับ เราก็เลือกสิบหกพินนะครับ สิบหกพินนะครับ ครับ แล้วเขาบอกว่า System Search ก็คือ ถ้าเราเรียกระบบ System Search ก็คือหมายความว่าอะไรที่มันมีในรถนี้ขึ้นมาทั้งหมด Power Train ก็คือในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ Chassis Body นะครับอันนี้ผมเลือก Power Train คือส่วนของเครื่องยนต์อย่างเดียว นะครับก็เลือก ที ซี ซี เอส นะครับก็คือเรื่องในส่วนของเครื่องยนต์อย่างเดียว นะครับ แล้วผมก็ตกลง ลองดูครับว่าปัญหาที่พบ นะหรือเข็มไมล์ไม่ขึ้นเนี่ยมันสามารถเรียก จากเครื่องวิเคราะห์ปัญหาตัวนี้ขึ้นได้ไหมนะครับ ไปที่การวิเคราะห์ โตโยต้าใช้การวิเคราะห์ นะครับ ดี ที ซี เห็นไหมครับบอกมา Speed Sensor นะครับเซนเซอร์มาตรวัดความเร็วนะครับ P P ศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ นี่ครับเห็นไหม ข้อดีของเครื่องนี้คือว่า พอมันขึ้นรหัสนี้ปั๊บเรา P ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ใช่ไหมครับเมื่อกี้อะไรนะ P P ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ Vehicle Speed ของ Toyota เรากดเครื่องหมาย search หาปั๊บมันจะวิ่งไปบอกเลยว่าเป็นเซ็นเซอร์ตัวไหนเราค้นหาที่รูปนะครับ คือข้อดีของเครื่องนี้เห็นไหม มันก็จะบอกว่าเป็นไมล์ไฟฟ้าเห็นไหมครับนะ นี่ครับนี่กระปุกอยู่ที่กระปุกเกียร์ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไป ทำการตรวจเช็คอ่ะช่างใหญ่เดี๋ยวช่างใหญ่มุดให้ผมหน่อย นะมุดให้ผมหน่อย โอเคครับเดี๋ยวผมจะส่องให้ โอเคนะครับก็ speed sensor นะครับ มันอยู่ตรงกระปุกเกียร์นะครับที่เราได้ดูนะครับ นะ ก็ ลองส่องดูนะครับ สูงเข้าไป นะครับ โอเคนะครับก็ ทำปลั๊ก เห็นเซนเซอร์ไหมครับอ่านั่นนะครับนี่เขาเรียกว่าเอ่อชี้ไปที่ตัวเซนเซอร์นะครับอันนี้ปลั๊กครับที่เซนเซอร์นะครับ อ่านะครับนี่เซนเซอร์เซนเซอร์ตัว ตัวมาตรวัดความเร็วอยู่ที่กระปุกเกียร์ นะครับเดี๋ยวเราต้องทำการแก้ไขนะครับ โอเคครับผม ครับหลังจากที่เราทำการ ซ่อมเซ็นเซอร์ข้างล่างแล้วนะครับก็มา test ดูนะครับว่ามันจะหายไปไหมครับ เข็มไมล์มันขึ้นไหมนะครับเดี๋ยวเรามาลองดู test ดูครับ เห็นไหมครับเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่ นะครับ
ไปห้าเลยไปห้าเลย
อ่ะเกียร์ห้า นี่เราปั่นให้มันลอยครับนะเราไม่ได้วิ่งจริงครับเราปั่นให้ลอย เห็นไหมขึ้น โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการลบนะครับ มาดูนะครับวิธีการลบ ตอนนี้กล่อง อี ซี ยู นะครับจำได้ว่าเป็น speed sensor นะครับที่มันเคยวิเคราะห์ปัญหานะครับ นะ ดูว่าเราซ่อมไปแล้วมันจะลบเองหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวลองเรียกเรียกขึ้นมาดูก่อนว่ามันจะมันจะขึ้นไหม หรือว่ามันจะแก้เองนะครับในเรื่องของอ่า speed sensor ตัวนี้ การวิเคราะห์ดูก่อนไหม อ่ายังอยู่ครับ เมื่อยังอยู่ครับ เราก็ทำไปกด เอฟ สาม นะครับทำการลบเห็นไหมครับ ลบ คุณต้องการลบ ดี ที ซี ทั้งหมดหรือไม่นะครับ ก็คือการลบก็คือหมายความว่ากล่องเนี่ยมันจะมันจะไม่จำแล้วว่าเคยมีปัญหาที่ speed sensor เราก็ทำการลบนะครับ ลบออกจากหน่วยความจำตกลงไม่มีแล้วครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ โอเคนะก็ประมาณนี้นะครับก็ โอเคนะครับ นี่เป็นการวิเคราะห์ปัญหาก็คือปัญหาที่ว่า เครื่องยนต์ไฟเครื่องยนต์ไม่โชว์นะครับ แต่มาตรวัดความเร็วไม่ขึ้น ซึ่งเราไม่สามารถที่จะสรุปได้ว่าบางทีนะครับ ไฟเราไม่ต้องให้เครื่องยนต์มันโชว์ก็ได้นะครับ เครื่องมือตัวนี้สามารถเรียกเรียกหาได้ หรือจะใช้วิธีการใช้แอปพลิเคชันก็ได้นะครับ ก็เสียบช่อง สี่ กับ สิบสาม เนาะสี่ กับ สิบสาม แล้วเรียกรหัสขึ้นมา ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะรหัส สี่สิบสอง นะครับนะกระพริบ สี่สิบสอง นะครับ ก็ลองลองทำดูนะครับกระพริบ สี่สิบสอง โอเคนะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ